สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy นะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคลิปของวันนี้นะครับสำหรับการ reaction ซีรีส์ She-Hulk นะครับซึ่งเป็นตัวอย่างที่ออกมาก่อนภาพยนตร์เรื่อง Black Panther ภาค 2 นะที่ผม reaction ไปเมื่อกี้นี้นะครับพอดี Black Panther ภาค 2 นะครับมันเป็นอะไรที่สดใหม่กว่านะครับผมก็เลยเลือกที่จะ reaction อันนั้นก่อน ทีนี้มาดูในซีรีส์ She-Hulk นะครับเป็นตัวอย่างที่ 2 แล้วนะที่ถูกปล่อยออกมาบนเวที San Diego Comic Con ด้วยนะครับซึ่งเป็นตัวอย่างที่ยาวมากๆ 2 นาทีเกือบ 3 นาทีเลยทีเดียว แล้วก็ล่าสุดนะครับเหมือนกับว่าทาง Disney Plus นะครับได้ใส่เสียงพากย์ไทยลงมาแล้วด้วยนะ ดีนะครับที่เมื่อเช้านี้ผมเลือกที่จะ Reaction Black Panther ภาค 2 ก่อนนะครับผมตัวอย่างพากย์ไทยของซีรีส์ She-Hulk Attorney at Law นะครับก็มาเป็นที่เรียบร้อยพอดีเลย มาดูกันดีกว่าครับว่าตัวอย่างที่ 2 ของซีรีส์ She-Hulk นะครับจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับจะเข้าเดือนหน้านี้แล้วนะ เดือนสิงหาคมนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับผมถ้าพร้อมกันแล้วครับก็ 1 2 ไป โอ้ตาเขียวเลย
โอ้ยพอไว้เป็นบ้าอะไรของนายเนี่ย
โอ้
ยังคุมได้ไหมความโกรธพุ่งพล่านเกินไหม
บลูสนะครับ มาเต็มตัวเลยทีเดียว
ไม่รอระดับปกตินี่แหละ
ตอนหลับเธอคืนร่างกลับเป็นเจนปกติได
ต้องป้ลุกกันดังขนาดนี้ด้วยเหรอ
แน่นอนสิไม่งั้นก็ไม่หา
อ๋อเหมือนกับแบบทดลองอะไรอย่างนี้เนาะ
นี่คือเส้นทางชีวิตอีกหลายปีที่เธอกำลังจะออกเดิน
เป็นช่วงฝึกฝนนะครับ
ได้ เพื่อนซีเธอคือใคร
นิกกี้
ผ้ายืดต่างหากเล่า ผ้ายืดคือเพื่อนซีของมนุษย์ฮัก
ผ้ายืด
การเป็นฮักความสมดุลนั้นสำคัญ
<laughs> เวลาตัวใหญ่จะได้ไม่ฉีกใช่ไหม
เธอยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ
ตอนกลายร่างจากตัวอย่างที่แล้ว
ชัดเจนแล้วว่าฉันเป็นฮักได้ปังมาก
ว่าน่าจะฝึกอยู่นี่นานเลยนะผมว่านะ
ก็ถ้าเธออยากกลับไปทำงานกฎหมาย ฉันก็ไม่ว่าเธอหรอก
เขาพูดไปอย่างนั้นแหละ
Break the fourth wall นะครับผมมีการพูดกับคนดูด้วยนะ
มีผู้ช่วยชีวิตหลุดโลกปรากฏตัวออกมาเรื่อยๆ
ถือว่ายังเอาใส่เข้ามานะครับ
เราเลยเปิดแผนกกฎหมายเพื่อพวกเขา
เฮ้ย สเกลเหรอ
และผมอยากได้ She-Hulk มาเป็นโฉมหน้าของแผนก
เจนนิเฟอร์ วอเตอร์
Water
นมัสเต
ฉันมีส่วนได้ส่วนเสียด้วยชายคนนี้เคยพยายามฆ่าญาติฉันบรูซ
อ๋อ Abomination เนาะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
เอ้า คนแค่สนเพราะฉันว่าความให้เอมิลบลอนสกี้
คนสนเพราะเธอเป็นสาวแซ่บตัวเขียวตั้งหากแล้ว
ไทเทเนียนะครับจากตัวอย่างที่แล้ว
เจออกลงเลยถอยนี่ชุดโปรดด้วย
ยังไง
ฉันไม่ปลื้มด้วยหรอก
คุณวอเตอร์ส
เฮ้ยวอง
เรารับใช้พลังเบื้องสูงจักรวาลของเรากำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ
เฮ้ย โอ้โห โอ้
ฉันเป็นนักกฎหมาย เราต้องทำตามคัมภีร์
อ๋อ คัมภีร์วิชันติ
ไม่หมายถึงคัมภีร์ประมวลกฎหมายสหรัฐ
เฮ้ย ยังเอามาใช้อีกเหรอคัมภีร์วิชันติโอ้โหวอง
ไม่ว่าจะชอบไหม เธอก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้ว
ลุยเลยจ้า
อันนี้ตัวอะไรอ่ะตัวละครใหม่นะเนี่ย
ลองนึกถึงเพื่อนสมัยมัธยม
ในตัวอย่างที่แล้วไม่มีนะครับ
คนที่เฟี้ยวยิ่งกว่าเรา
โหเบิ่มมาก
คนที่ดูมีเสน่ห์ คนที่ทุกคนรุมสนใจ
Damage Control จาก Miss Marvel นะครับก็ยังมาในซี
นั่นเลยค่ะ
เหมือนฉันจะอิจฉาเลย
รีส์เรื่องนี้ด้วย
นี่ฉันอิจฉาเหรอเนี่ย
โอ้ตัวละครเยอะมากในตัวอย่างนี้นะ <laughs> มีการแจกนิ้วนะครับมีการแจกนิ้วเฮ้ย ใครเนี่ย เฮ้ย เอ้าแล้วก็ตัดแค่นี้ Daredevil นะต้อง Daredevil แน่เลยนะครับกระบอง2ท่อนขนาดนี้โอเคครับผมก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวอย่างที่2นะครับของซีรีส์ She-Hulk นะครับที่ถูกปล่อยออกมาบนงาน San Diego Comic Con นะครับปล่อยก่อน Black Panther ภาค 2 ด้วยนะครับแล้วก็เป็นเสียงไทยเรียบร้อยแล้วนะครับทาง Disney Plus บ้านเรานะครับตัวอย่างนี้ค่อนข้างนานนะส่วนใหญ่นะครับเผยให้เราได้เห็นการฝึกวิชาการเป็น She-Hulk นะครับแล้วก็เรื่องราวของกฎหมายนะครับหน่วย Damage Control น่าจะมีบทบาทเยอะมากๆในซีรีส์เรื่องนี้ที่สำคัญวองนะครับผมวองมาอีกแล้วเช่นเคยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเห็นว่ามีข่าวออกมาว่าวองจะปรากฏตัวในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับสุดท้ายท้ายสุดแล้วก็มาปรากฏในตัวอย่างที่2นี้นะครับถือว่ามาเยอะมากเลยนะมีการพูดถึงเรื่องของคัมภีร์วิชานติเกี่ยวกับกฎหมายนะครับซึ่งวองนะครับก็เหมือนจะให้คีย์สำคัญเอาไว้ด้วยนะครับว่าจักรวาลนี้กำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออาจจะไปเกิดเรื่องราวโกลาหลที่มันใหญ่โตในภายภาคหน้าก็เป็นได้เลยทำให้วองต้องปรากฏตัวแล้วก็มีตัวละครแบบใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างฟ็อกแมนนะครับที่ในตัวอย่างนี้ก็เพิ่มมาอีกช็อตหนึ่งให้เราได้เห็นนะครับเหมือนมีนักเวทด้วยนะเหมือนมีนักเวทแล้วก็ตัวละครแบบพวกอารมณ์แบบพวกมิโนทออะไรอย่างเงี้ยนะก็ปรากฏตัวมาในตัวอย่างนี้นะครับค่อนข้างเยอะแยะมากจริงๆนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับที่จะเป็นซีรีส์เรื่องสุดท้ายของเฟส 4นะครับเพราะว่าบนเวที Comic Con ปีนี้นะครับมาเวลก็ได้ประกาศว่าซีรีส์ She-Hulk นะครับจะเป็นจุดสิ้นสุดของเฟส 4นะครับรวมไปถึง Black Panther Wakanda Forever เองด้วยนะครับก็จะเป็นจุดสิ้นสุดของเฟส 4นะครับก็คือจบปีนี้เริ่มปีหน้าเป็นเฟส 5 นั่นเองนะครับแล้วก็จุดสนใจอีกเรื่องนึงนะครับที่ต้องบอกเลยว่าผมเองเนี่ยอยากเห็นมากๆในซีรีส์เรื่องนี้นะครับนั่นก็คือการ break the fourth wall นะครับก็คือการหันหน้ามาคุยกับคนดูอย่างเราๆเหมือนภาพยนตร์เรื่อง Deadpool ภาคแรกภาค 2 นั่นแหละที่หันหน้ามาคุยกับเราแบบจริงจังเลยนะครับก็มารอดูนะครับว่าในซีรีส์เรื่องนี้จะคุยกับเราแบบจริงจังแค่ไหน อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับที่ผมรีกลับไปดูอีกรอบนะครับ น่าจะเป็น Daredevil นะ เพราะว่าบนเวที Comic Con เมื่อกี้ก็มีการประกาศ line up ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ว่า Daredevil นะครับจะมีการ Reborn Again อีกครั้งนะครับ ออกมาเป็นซีรีส์ถึง 15 ตอนกันเลยทีเดียว ก็มาปรากฏในตัวอย่างนี้ด้วยนะครับ ซึ่ง Daredevil นะก็ปรากฏตัวมาใน No Way Home เนาะมาเป็นแบบทนายขั้นเทพแมตต์เมอร์ด็อกทนายตาบอดอะไรอย่างนี้ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรให้คุณติดต่อเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เหมือนกับว่าซีรีส์ Daredevil นะครับที่จะมาในอนาคตเนี่ยเขาก็เอามาปรากฏในเรื่องต่างๆของ MCU แบบเปิดปลายเอาไว้ก่อนนั่นเองนะครับก็ต้องมารอดูนะครับว่าในซีรีส์เรื่องนี้ Daredevil จะปรากฏตัวมามากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งเอาจริงๆมันก็ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันอยู่พอสมควรนะเพราะว่า Daredevil เองเนี่ยเขาก็เป็นทนาย She-Hulk เองก็เป็นทนายนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ reaction ของซีรีส์ She-Hulk Attorney at Law นะครับซึ่งเป็นตัวอย่างที่ 2 ของซีรีส์เรื่องนี้และจะเข้าฉายในเดือนหน้านี้แล้วนะครับผมเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง กับตัวอย่างนี้ที่ต้องบอกเลยว่าเยอะมากๆนะปล่อยออกมาเกือบ 3 นาทีกันเลยทีเดียวนะครับเป็นตัวอย่างแบบดูแบบเต็มอิ่มมากๆ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ เดี๋ยวผมแยกคลิปไปทำเป็นสิ่งที่น่าสนใจในคลิปแยกอีกต่อไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ทำหรือเปล่านะ ตอนนี้คิวแรกก็คือ Black Panther นะครับ Wakanda Forever นี่คือต้องทำแล้วนะครับ ก็นั่นแหละครับสำหรับการ reaction ในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ